ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็คลิปนี้ก็นี่เลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกล่องขนมนะผมก็จาก ค่าย Big One Group นะก็คือ Bigone นะครับผมก็นี่จะเป็นขนมแคร์แบร์นะครับผมเป็น อ่า ร่วมกับทางการ์ตูนนะครับก็ในกล่องนะผมมันจะแถมรวมเป็นสายรัดแคร์แบร์นะครับซึ่งมีให้สะสมทั้งหมดหกแบบนะผมนี่ ก็จะเป็นลักษณะสายรัดนะผมแบบนี้หกแบบเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าขนาดสายรัดครับจะมีขนาดใหญ่ น้อยเพียงใดนะครับผมอันนี้ก็เป็นล็อตนะผมที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นล็อตผลิตเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงครับ นี่ผมก็เดือน สิบนะผมเดือนสิบที่ผ่านมาเนี่ยวันที่เดือนวันที่สี่เดือนสิบก็ ผ่านมาเนี่ยไม่กี่สัปดาห์เองนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดู ตัวด้านในกันดีกว่าแล้วก็ตัวกล่องนะผมปกติแล้วเนี่ยมันจะแถมเป็นขนมที่เป็นแบบพวกคุกกี้บ้างอะไรบ้างอันนี้จะเป็นแบบ ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าตัว สายรัดนะครับผมแคร์แบร์ผมจะเป็นลักษณะแบบไหนนะผมมาแกะกันเลยครับ นี่ครับแกะในกล่อง นี่โอ้โหก็ขนาดก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมสำหรับสายรัดแล้วก็ขนมเนี่ยที่ให้มาก็ ประมาณนี้เลยครับผมจะเป็นรูปหัวใจนะครับเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับผมนี่เก็บไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสายรัดที่แถมมาให้นะครับผมนี่ก็ สีสวยนะครับผมสายรัดสีนี้ลวดลายอันนี้เราได้นะครับเป็น สายรัดผมเป็นอันที่ อ่านี่ครับผมหนึ่ง สอง สามอันที่สามนะครับผม เป็นสีส้มสีส้ม นี่ก็ ด้านข้างด้านถุงเนี่ยก็จะเป็นบอกวิธีการใช้นะครับเป็นสายรัดนะผม ดู ตัวสายรัดนะครับเป็น เนื้อยางนะครับผมนี่ ก็มีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรแล้วก็ความหนาค่อนข้างจะหนานะครับสำหรับสายรัด ที่ให้มานะดูความหนาครับผม ก็เป็นลวดลายนะครับผมนี่ครับเฟน แบลนะครับผม ก็จะมีตัวหมีแล้วก็เป็นรูปดอกไม้นะครับแล้วก็ดอกไม้เนี่ยยังไปติดบริเวณของตัวท้องหมีนะครับผมนี่ ก็ถือได้ว่า เป็นสายรัดที่น่ารักนะครับผม การใช้เนี่ย เนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะผมรัด อะไรก็ได้ถามว่าแน่นไหมก็ แน่นระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เข้าขั้นจะแน่นอะไรมากมายนะครับเพราะเราดันก็สามารถดันออกมาได้นะครับผม นี่ ก็ถือได้ว่า ราคากล่องนี้นะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับผมถ้าจะผิดไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้านะครับก็ซื้อได้ทาง เซเว่นนะครับผมนี่ ก็ไปหาซื้อได้มีให้สะสมทั้งหมดหกแบบนะครับก็แบบที่ผมได้เนี่ยก็ตรงนะผมที่ บริเวณหน้าปกของตัวกล่องนะครับผมหน้าปกตัวกล่องก็ ตรงลวดลายที่เราได้มาเลยครับผมนี่ ขนาดนี้ครับผมมาเทียบกับกล่องก็เนี่ยบอกแล้วเป็นขนาดที่ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมนี่เทียบกับกล่องครับผมเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับตัวขนาดนะครับ ขนาดนะผมความยาวของสายรัดนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนะครับผมก็ ยาวเหมือนกันนะครับก็สามารถใช้รัดได้นะครับแบบ แต่ไม่ได้แบบรัดจนแน่นหนาอะไรนะก็พอที่จะ รัดนะผมรัดได้อยู่นะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าเราใช้ไปนานๆบ่อยๆนะครับตรงเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะบางนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวสายรัด แบร์แคร์แบร์ครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็ไปหาซื้อกันได้ทาง เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมไปแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอครับสวัสดีครับ